สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิผัดกุ้งใส่เห็ดเนาะค่ะ กุ้งประมาณสิบโต อันนี้เป็นเห็ดหลินดำนะคะ หรือชิเมจิดำ แล้วก็มีแครอทน้อยหนึ่ง เห็ดห่อหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอันนี้เก็บมาจากสวนนะคะ ต้นหอม แล้วก็ผักชีเก็บมาจากสวน แล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะคะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ อันนี้กระเทียมสามกลีบนะจ๊ะ น้ำมันลงไปใส่เพื่อผัดนะคะ ประมาณสัก หนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะคะ แล้วก็ กระเทียมลงไปก่อนนะจ๊ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลย ไผมักหลายก็ใส่หลายนะคะ หรือไผบ่มักกินกระเทียมก็บ่ต้องใส่ อันนี้แล้วแต่ตามใจมักเลยนะจ๊ะ มักแบบใดทำแบบนั้นนะคะ ขอย้ำอีกครั้ง การทำกับข้าวสูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ อืม ไผมักแบบใดแซ่บแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้า แล้วก็เอากุ้ง กุ้งลงไปลวนซะก่อนนะคะ แล้วเราก็สิเอากุ้งขึ้นไปพักไว้ก่อน กว่าเราสิผัดเห็ดสุก เดี๋ยว อั่น กุ้งเรามันสิกระด้างกระเดื่องหมดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าค้างไว้ในกระทะโดนโพด เดี๋ยวเขาก็สิ แบบว่า อั่น หดหมดนั่นนะจ้ะ กระด้างก็หดหมด อ่า แค่นี้พอแล้วจ้ะ เราก็ตักขึ้นเลย พักไว้ก่อนนะจ๊ะ พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน จากนั้นก็เห็ดกับแครอทนะคะ ลงมาผัดเลย เห็ดเฮาเดี๋ยวน้ำมันก็ออกอยู่แล้วนะคะ แต่เฮาก็เติมลงไปน้อยนึง เดี๋ยวกระทะเฮาสิไหม้ก่อน อบน้อยนึงเนาะ อบแครอทจะได้สุกไวๆนะคะ เห็ดนี่มันสุกไวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าแครอทนี่ต้อง ผ่านความร้อนจักหน่อยจ้ะ อ่า ประมาณนาทีสองนาทีนะคะ แค่นี้ล่ะ นี่จ้า แล้วเราก็สิเริ่มปรุงเลยนะจ๊ะ ปรุงแล้วก็เห็ดกับอิหยังก็สิสุกหมดพอดีเนาะ เริ่มต้นนะคะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชา อย่าหนักหวานหลายเด้อจ้า เดี๋ยวสิเป็นเบาหวานไปเสียก่อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ หอยเหี่ยกับปานนั่น ประมาณช้อน แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ อีกหนึ่งช้อน สุกแล้วค่ะ เห็ดก็สุกแล้ว ข้าวเดียวก็สุก สองสามนาทีก็สุกแล้วจ้ะ อืม รสชาติใช้ได้แล้วเราก็สิเอากุ้งกลับมาผัดลงไปนะจ๊ะ เห็ดอิหยังก็สุกเรียบร้อย แครอทก็สุกแล้วนะคะ ผัดโดนก็สิเละคือกันใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ กุ้งลงไปแล้วกะ หอมที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็คือมีต้นหอม หอมบัวบ้านเรานะคะ แล้วก็ผักชี ผักชีไทยหรือบางคนเพิ่นก็เอิ้นผักชีจีน โอเค เรียบร้อย แล้วก็สุดท้ายนะคะ พริกไทยลงไป เพื่อความจรรโลงใจนะคะ ปิดไฟได้เลย ร้อนๆเลยจ้า ผัดเห็ดใส่กุ้งนะคะ ใส่แครอทเพิ่มสีสันไปจักหน้อยหนึ่ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไผมีอิหยังกินแลงก็ลองคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่า ถ้ามักก็กด Subscribe ให้ครัวอีสานของเราแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วกินข้าวแลงนำกันจ้า ไปจ้า ไปจ้า